ลอนจิผู้บุกเบิกเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์แนวหน้าระดับโลกพร้อมปฏิวัติพลังงานหมุนเวียนด้วยเทคโนโลยี PV รุ่นเปิดตัวของแบรนด์จะแสดงนวัตรกรรมในงาน Asian Sustainable Week 2023ณศูนย์ประชุมแห่งชาติสริกิติ์ Our new p r o c t has well accepted by the market due to its high, uh, uh, like high, high uh, p e r f o r m a e and make this u product more reliable for the long-term applications. Product นะคะที่ที่สามารถแข่งขันได้ก็คือจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพค่ะแล้วก็ในในในเรื่องของมีความทนทาน ในเรื่องของ t e m p e r a t อ r e นะคะเอ,อ่ออากาศต่างๆค่ะ,ะก็คือมีมีความต้านทานสูงมากกว่า p r o d u ั t ์ทั่วไป I t h i n k t h Exhibition is a best platform that let our customers to understand uh, about the longi more. Especially we have two uh, new products launch uh, this year. เนื่องจากว่าเรามี p r o d u ั t ์ใหม่ที่จะมานำเสนอแล้วก็ uh, คิดว่า There is a three aspect. The first one is the efficiency, and Longi always provides the higher efficiency product to our customers. And we select the good quality raw materials to provide to produce our product. And the third one is our uh, service. And also a part warrant It's the of หลักๆก,ก็คือจะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพสูงะะในในการในการที่จะใช้งานต่างๆะคะ่ะโดยเฉพาะตัวโปรดักไฮม์โมเซเวน,นะคะก็คือจะมีกำลังวัดค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็มีการการันตีที่ยาวนานมากมากกว่าโ Product ทั่วๆไป